กินยัง คือสดคักแท้
เออ เต้าหู้
<laughs> น้ำเต้าหู้
เออ
ปาท่องโก๋สิ
เออกับปลาท่องโก
เออขนมปังก็มี
อืม
แล้วก็นี่เด้พ่อ
อืม บ่อืม
มะละกอ ฮอลแลนด์
อืมสุก
ไอ้ผู้ใดก็ลูกชายเอามาฝาก
อืม
ลูกชาย พรหมลินทร์
เออ
เอามาฝาก
เออ
อ้อหวานของเราเนี่ย
อืม
พ่อหวานดี
มาแล้วฮอนแลนด์
อืม เอา ชิมมั้ง มันเคี้ยวง่ายไหม อืม นั่น
อืม
เฮ้ย ลุล่วงไปด้วยดีเนาะ ใช้ส้อมสิจ๊ะที่รัก ใช้ส้อมมีส้อมจ้ะ อืม นี่ยุคโรคระบาดเราต้องใช้ส้อมนะคะ อืม อ้าว อืม ลุล่วงไปด้วยดีพอ
อืม
งานบุญ สบายใจบ่บัดนี้
เออ ระวัง
เออ ไปแล้วเรา
เออ
มื้อแลงกะ
เออ
สวด สวดส่งลาจักหน่อยเด้อ
อ่า
ก่อนสินอน อ่ายายเอ้ย เฮ็ดบุญให้แล้วเรียบร้อย มี เอ่อกุศลมีพลัง
อืม
สิเฮ็ดให้ใหม่ว่าสิ จัดตัวเด็ดๆมา มื้อเช้าได้ลอตเตอรี่
เออ
ใบหนึ่ง พอดี ไปซื้อข้าวเหนียว เขาหยิบให้เลย เขาถาม
อืม
ไปทำอะไรพี่ว่าซั่น
อืม
อ๋อพอดีทำบุญ ร้อยวันให้ให้แม่ โอ้ บารมีสูง พี่เอาใบนี้ไปเลยว่าซั่นห่วยเอาละเอาเลยเนาะ
อืม เอาละ
อืม เอายายวันเพ็ญเอ้ย
อืม
อยากให้ ลูกหลานพ้นทุกข์เจ้าก็ จับแม่นๆเด้อปิงปอง
เออ
<laughs> อืม โอ้อิ่มเนาะพ่อ
นี่
เอาเอาเอาโอเค พรุ่งนี้ว่ากันใหม่ เดี๋ยวกำลังสั่งทางมะพร้าว ผลิตต่อเนื่อง
เอออยู่บ่มัก
เออไปโอเค